สำหรับในภาค ธุรกิจ หรือภาคอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราอยากจะขอให้พิจารณาแล้วก็รีบเร่งในการดำเนินการก็คือเรื่องของการ เรื่องว่า ease of doing business หรือความง่ายในการทำธุรกิจ ผมเชื่อว่าถ้าเราสามารถที่จะทำเรื่องของ regulatory guillotine หรือการ ตัด นะครับ แล้วก็สกรีน กฎหมายที่ล้าหลังนะฮะแล้วก็ กฎหมายที่ ทำให้เกิดอุปสรรคในการลงทุนเนี่ยรวมทั้งการปรับปรุงกฎหมายใหม่ ที่ให้เหมาะสมกับอุตสาหกรรมใหม่ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ย สิ่งเหล่านี้นะครับจะเป็นตัวที่จะช่วย สร้างความเชื่อมั่น สร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนทั้งไทยและต่างประเทศ